นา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  มาทำชีวิตของคุณให้เจ้าไปกับเราสิ เจ้าที่ใจ เจ้าที่ความคิด เจ้าไปในทุกด้านของชีวิตเจ้าพากินเจ้าพาเที่ยว เจ้าพารวย เจ้า
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเรา
ะ
แจ๋ว Family ค่ะ
แจ๋ว Family ค่ะ
ที่เดินผ่านไปเมื่อกี้ไม่มีอะไร
เมื่อกี้เดินมาไปเห็นไหมคะ เห็นเหมือนหนูไหมคะ
อะไรเหรอคะเกิดอะไรขึ้นเหรอ
อะไร
เห็น
คะ
นึกว่าเห็นอยู่คนเดียว
สิ เห็นเหมือนกัน
อ๋อเห็นทุกคนเหมือนกันนะคะ
คืออะไรจ๊ะน้องมะ
ค่ะ
เมื่อกี้นะคะเป็นโชว์ขันโตกค่ะจาก
อ๋อ
ค่ะ
หมู่บ้านวัฒนธรรมไทยธานีจังหวัดชลบุรีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คิดดูนะคะ แค่ขันโตกธรรมดายังมีโชว์ขนาดนี้วันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวที่นี่กันค่ะ
เดี๋ยวนะ ชลบุรีจริงๆเหรอมาไม่ใช่ภาคเหนือภาคเหนืออะไรอย่างนี้เหรอคะ
เรียกว่ายกวัฒนธรรมมาไว้ที่ชลบุรีใกล้ๆเราไปดูกัน
สี่ภาค
ค่
ได้
เดี๋ยวนี้ก็ดีนะเขาเวียนกันเป็นแบบว่าอ่าภาคภาคเหนือไป
ะ เนาะ
ค่ะ
เออใช่วันก่อนเนาะเออ
ภาคกลางไป วันก่อนเนาะภาคอีสานอะไรภาคใต
พระสมุทรคีร
้ไปภาคอีสานอย่างนี้อ๋อ
ี
ค่ะ
ดีนะคะ
ค่ะ
ก็ย่างกันแบบ
ยาก
ใช
เรียบร้อย
่
เยื้องย่างกับเจ้านะแต่ว่าสำหรับพี่ปอวันนี้นะคะเมื่อวันเสาร์สนุกมาก
ค่ะ ใช่แล
วันเด็ก
งาน้วันเด็กพวกเรานี่
ว
ค่ะ
มีแต่คนบอกว่าอุ้ยตายวัยเดียวกับเด็กเลย
ใช
น่ารัก
อะ
่
วันนั้นมา
กุ๊กกิ๊ก อืม
รอมะอยู่มะเขาก็ไม่มานะที่บูธเราเนี่ย
มาเขามาแล้วช่างก็เรียกเขาไปแต่งหน้า
ใช
อ่า
แต่งห่น้าเสร็จช่างก็เรียกเขาไปซับหน้า
ค่ะ
เออ
ซับหน้าเรียกไปกินข้าวกิน
ค่ะ
ใช่
ข้าวเสร็จเชิญกลับเพราะว่า
ใช่
หมด
มาบอก
เพราะว่าพี่
เวลา
กำลังจะ
กลับหมดแล้วน้องบอกอ้าว
หมดแล้ว
อ้าวแล้วหนูล่ะ
ไม่แต่ว่าน้องก็ต้องอยู่บูธประจำของน้องแล้วก็ต้องมีกิจกรรมบน
อืม
ใช
เวทีของม้า
่
ใช่ค่ะ
ด้วยน้องๆทุกคนนะที่เป็นดาราแจ๋วเนี่ย
ดารา
ค่ะ
แป้งก็เหมือนกันก็ทุกคนน้องฝนอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนเกลไปรับ
ค่ะ
สนุก
จ็อบที่ลำพูน
อ่ะ
อ๋อไม่ว่าค่ะดันนั้นได้เงินเนาะเนาะ
ไม่
ว้าย
ไม่มาโดนนินทาทันที
โอ้แต่เด็กๆก็มีความสุขมากนะคะ
ค่
ใช่
ผู้ใหญ่อ
ะ
ค่ะ
ย่างเราก็มีความสุขเวลาเห็นรอยยิ้มขอ่งเด็กๆเพราะว่าพวกเรารักเด็กทุกคน
ใช เอ้ยจ้าอุ้ยใจด
นะแจกไปี มือนี้แจกมือนี้กินมือนี้แจกมือนี้กินมีความสุขจังเลยต้อง
กิน
อีกมือหยิก
ขอบคุณด้วยนะ
หยิกเด็ก
ค่ะ
เข้าแถวสิจ้า
หยิกเด็ก เดี๋ยวมีภาพบรรยากาศนะแต่น้องม้านี่นอกจากโชว์เมื่อกี้ฟ้อนแบบสวยๆเดินผ่านไปแล้วเนี่ย
เออ
นี่เห็นแบบโอ้โหอาหารก็มาเยอะเหมือนกันนะ
อูฟูมากอูฟู
คือบอกแล้วนะคะเป็นการต้อนรับม้าอ่านะคะคือหลังจากที่ห่างหายจาก
จัดเต็ม อาค่ะ
อ๋อ
รายการไปนาน
เดี๋ยวนะนี่คือเอ่ออภิสรากับมะปรางเนี่ยคือคือไปงานเดียวกันว่า
พอดีแบบ
ใช่ค่ะ
ที่บ้านเป็นคน grand นะคะ
อ๋
grand
อ๋อ
อ
opening แล้วก็ต้อนรับมาเพราะว่ามาไปรับจ็อบเรื่องเล่าบ่อยมาก
ไม่แล้วดูนี่นะวราพรสมาพรปุญญวีไม่ได้มาด้วยกันเลย
มาเป็นแขกวันนี้มาเป็น
ไม่ค่ะคือ
ไม่เป็นแขก
แขก
ว่าวันนี้มากับพี่ดาต้องแต่งตัวแบบว่าเต็มยศเพื่อเตรียม
ฮะ
นี่คือ
สัมภาษณ์
โอ้นี่เขารับขบวน
ชุดชุดกินขันโตกเหรอลูก
ชุดกินขันโตกค่ะเพราะว่ามีคนบอกว่าอ้าวไป
โอ้ตาย
gala dinner
เอ
เอ
Yeah.
อ
อ
Yeah
ดินเนอร์
แย่
นอกจากขันโตก
ก็ขัดตมาดกันไป
นอกจากขันโตกแล้วนะคะคุณนา
ค่ะค่ะ
คุณขอยืมลูกสาวแบบนึงวันนี้
เอาเชิญค่ะเชิญค่ะ
คุณนามีแหล่งช้อปปิ้งหรูๆ
ค่ะ
ที่เกาะสมุย
ค่ะ มีไก่สดขายด้วยเหรอคะคุณน้า
ไก่สด
ทำไมปากแดงขนาดนั้นเหรอคะ
ดูปากคุณนานะลูก
ค่ะ
The Wharf อีกรอบนะคะ ถ้าคนไทยจะพูดว่า The Wharf แต่ถ้าฝรั่งพูดว่า
อ๋อ
The Wharf
โอ้ย
แปลว่าแปลว่าแปลว่าโป๊ะหรือว่าท่าเรือนะคะแต่ว่าครั้งนี้เขาไปเปิดอยู่ที่เกาะสมุยเป็นแหล่งช้อปปิ้งอลังการงานสร้างเดี๋ยวคุณน้าพาไปนะคะน้องหมา
นี่มันนัชชาหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ ค่ะ
เออนี่
ค่ะ
ได้แรงบันดาลใจแล้วเดี๋ยวเจอน้องณชาจะบอกน้องณชาให้ลงทาปากแดงๆนะลูกเพราะว่าปากเนี่ยเราจะเห็นชัดมากว่า
ไม่
นัชชา
ออกเสียง
เอาไม่เอา
ไม่ต้อง
ว่าอะไร
ไม่เอา
ไม่ต้องทากิน
อย่านัชชาลูก
ไม่เอาไม่เอานัทเอาอย่าแก่แดดนะ
ไก่สดอืม
เออเออใช่ใช่ใช่นัชชา
ชาอย่าแก่แดดปล่อยให้บางคนแก่แดดไปคนเดียวค่ะ
ทำไมว่ามะอย่างนั้น
เธอนั่นแหละ
นี่แล้วพากินล่ะคะพากิน
ปากแดงขนาดนี้ฉันจัดให้เอง
ไก่สดไก่ดิบ
เขามีแต่โป๊ใช่ไหมฉันจัดไก่ย่างให้เองไม่มีไก่สดให้เอามาย่างให้เรียบร้อยค่ะร้านนี้นอกจากไก่ย่างอร่อยแล้วก็ขึ้นชื่อในเรื่องของอาหารที่ทานคู่กับไก่ย่างด้วย
อ๋อ จ้ะ อือหือ
ส้มต
ส้มตำวันนี้เขามาใหม่ด้วยนะเขาบอกว่ามีเมนูต้นอ่อนทานตะวัน
โอ้โหชอบอ่ะ
ที่พวกเรากินแล้วจะแบบว่าเป็นสาว สองพันปีด้วยสารต้านอนุมูลอิสระเอามาปรุงแบบอร่อยให้เราได้ทานด้วยค่ะนิตยาไก่ย่าง
ไปยุ่นอย่างนี้ อืม ค่ะ
เชื่อแล้วล่ะว่านิตยาไก่ย่างมานะคะ
มาที่นี่วันนี้
ใช่
เพราะว่าดูที่ต้มหูพี่ปอก็คือว่าเอาขนของไก่
ขนไก่ที่ถอนไปแล้ว
ก่อนจะย่าง
ทำไมรู้
เพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้เสียของ
ใช่ไหนๆกินไก่ดิบไปแล้วเหลือขนก็มาทำต่างหู
นี่ คือคืออันนี้เป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะขนนะคะจากไก่ที่เอามาย่างแต่ว่าชุดนี้เหมาะมากๆกางเกงทะมัดทะแมงนะคะเสื้อแขนยงแขนยาว
ค่ะ ค่ะ เออ ไปไหนคะ
เก็บเศษไม้ค่ะ
ฮะ
อ๋อดีค่ะ
เก็บเศษไม้เอามาเพิ่มมูลค่านะคะที่ลพบุรีเขามีเด็กๆนะคะ
ค่ะ
ที่เขาเขาเรียกว่าใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็เห็นคุณค่าของเศษไม้และที่สำคัญสามารถสร้างรายได้ให้กับน้องๆได้ด้วยนะคะน้องๆที่ลพบุรีเดี๋ยวเราติดตามกันในช่วงของแจ๋วพารวยค่ะ
โอ้โหจัดเต็มแน่เลยนะคะเกริ่นไปซะยาวเลยพักกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ามาเที่ยวมากินค่ะพร้อมกับบรรยากาศวันเด็กด้วยนะคะเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ำใช่ค่ะ
เจ้าที่ใจ